What is backpacker? Backpacker คืออะไรนักเรียนเคยรู้จักหรือเปล่า ถ้าเราดูที่ความหมายของคำนี้จริงๆ ก็แปลว่าผู้ที่แบกกระเป๋าไว้บนไหล่แล้วออกไปท่องโลกนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันก็มีนักท่องเที่ยวที่นิยมท่องเที่ยวในรูปแบบนี้กันเป็นจำนวนมาก จึงได้ถูกนิยามผู้ที่ท่องเที่ยวในสไตล์นี้ว่า backpacker นั่นเอง ในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง backpacker กัน
นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ แปด นะลูกนะ วันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนหน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า เนี่ยควบคู่กันไปนะลูกนะ สองหน้าเลยให้เด็กๆเนี่ยดูหนังสือเรียนทั้งหน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า เนี่ยควบคู่กันไป ก่อนอื่น ตอนนี้เนี่ยเรามาเริ่ม unit ที่ สอง กันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยยังไม่ส่งงานหน่วยที่ หนึ่ง ให้เสร็จเรียบร้อย กรุณากลับไปดู playlist ย้อนหลังในการเรียนของครู แล้วก็ส่งงานในแต่ละ อี พี เนี่ยให้เรียบร้อยด้วยนะลูก จะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมูตอนที่เรามาเจอกันที่โรงเรียนอะเรามาเริ่มต้นจากชื่อ unit ที่ สอง กันเลยลูก unit ที่ สอง จะมีชื่อ unit หรือหน่วยว่า Where are you from? แปลว่าคุณมาจากไหน เพราะฉะนั้นใน unit นี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับสถานที่ที่เรามาสถานที่ที่ตัวละครใน unit นี้เนี่ยมาจากที่ต่างๆ นั่นเอง เช่นถ้าเป็นเราเนี่ยมีชาวต่างชาติมาถามว่า Where are you from? เราก็จะตอบไปว่า I'm from Thailand ฉันมาจากประเทศไทย
ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเดินทางมาเจอกันที่ชานชาลารถไฟ เพื่อรอขึ้นรถไฟแล้วเขาก็ได้สนทนาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลในการเดินทาง เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าเรื่องราวนี้เกี่ยวกับอะไร โดยเรื่องราวนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่า New Language หรือการเรียนรู้ภาษาใหม่ โดยมีเนื้อความมาบอกว่า They are backpackers. They are from all over the world. They are from Asia, Europe, and North America. ให้เด็กๆเขียนคำแปลตามครูลงไปเลยนะลูก ประโยคแรกเขาบอกว่า They are backpackers แปลว่าพวกเขาคือนักท่องเที่ยวแบบ backpackers ซึ่งตอนต้นคลิปครูก็ได้บอกไปแล้วว่าแบบ backpackers เนี่ยก็คือการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยแบกกระเป๋าขึ้นหลังใบเดียว แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ และถ้านักเรียนไม่เคยเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบ backpacker มาก่อน ในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้าเนี่ยตรงกลางก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบ backpacker อยู่สังเกตว่าเขาจะมีกระเป๋าด้านหลัง กระเป๋าด้านหลังเนี่ยลูกเขาเรียกว่า backpack ซึ่งคนที่แบกกระเป๋าเขาก็จะเรียกว่า backpacker นั่นเอง ต่อไปประโยคต่อไปลูก เขาบอกว่า They are from all over the world แปลว่า พวกเขาเนี่ยมาจากทั่วโลกเด็กๆเขียนลงไปในหนังสือของตัวเองด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาอ่านก่อนสอบด้วย ประโยคถัดไป They are from Asia, Europe and North America แปลว่าพวกเขามาจากทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป แล้วก็ทวีปอเมริกาเหนือ North America แปลว่าทวีปอเมริกาเหนือนะลูกนะ ในวันนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมดแค่ ห้า ข้อเองลูก ซึ่งก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องเล่าจากพวกเขาทั้งหมดที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย เราลองไปดูแบบฝึกหัดก่อนนะลูกว่าแบบฝึกหัดเนี่ยเขาให้ทำอย่างไร เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราจะอ่านเนื้อหาตรงไหนและเอาคำตอบตรงไหนมาตอบ ถ้าเรามัวอ่านไปก่อนโดยที่ไม่รู้คำถามก่อนมันก็จะเสียเวลา วันนี้เรามาเริ่มดูที่คำถามก่อนแล้วค่อยไปหาคำตอบจากเนื้อเรื่องที่อ่านกันนะลูกนะ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้า นั่นเองลูก โดยกิจกรรมนี้จะมีชื่อว่า language check หรือสำรวจความถูกต้องของภาษานั่นเอง โดยให้นักเรียนดูว่าข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า เนี่ยใจความถูกต้องหรือเปล่า โจทย์เขาบอกว่า answer true or false ให้ตอบว่าถูกหรือผิด โดยถ้าถูกเนี่ยให้เด็กๆเขียน true หรือถ้าผิดเนี่ยให้เด็กๆเขียน false ลงไปข้างหน้าข้อความตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าข้อความนั้นถูกหรือผิด เพราะฉะนั้นเราลองมาเริ่มดูข้อความแต่ละข้อความกันเลยนะลูก ข้อความที่หนึ่งเขาบอกว่า Misaki is from Kyoto แปลว่า Misaki มาจากเมืองเกียวโต เราไม่รู้ว่าถูกหรือผิด แต่เราลองมาพิจารณากันหลังจากที่เราได้อ่านเนื้อเรื่องกันแล้วนะลูกนะ is from แปลว่ามาจากนะลูก ประโยคที่สองเขาบอกว่า Andrea isn't from Moscow แปลว่า Andrea ไม่ได้มาจากมอสโก isn't คำที่ครูขีดไว้แปลว่าไม่ได้นะลูกนะ เราลองมาดูกันว่าข้อความนี้ Andrea ไม่ได้มาจากมอสโกจะเป็นข้อความที่ถูกหรือผิด ข้อความต่อไปข้อความที่สาม Marina and Daniel are Spanish แปลว่า Marina และ Daniel เนี่ยเป็นชาวสเปน ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนสเปนหรือเปล่า เราก็จะรู้ความหมายของข้อนี้ว่าถูกหรือผิด ตอนที่เราอ่านเนื้อเรื่องแล้วเท่านั้นนะลูกนะ ข้อความต่อไปข้อความที่สี่เขาบอกว่า Washington ดี ซี is in the ยู เอส แปลว่า กรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยลูก อยู่ใน the U S อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้เรายังไม่รู้ เราลองไปอ่านข้อความมันก่อน มาแล้วค่อยมาพิจารณาว่ากรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยอยู่ในประเทศอเมริกาจริงหรือเปล่า ข้อความสุดท้าย Rio is the capital of Brazil แปลว่า เมืองริโอเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศบราซิล จริงหรือเปล่า เราไม่รู้ เราลองมาดูหลังจากที่เราอ่านข้อความกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ แล้วเราจะได้คำตอบของทุกข้อความว่าจริงหรือเท็จ คราวนี้เราลองมาดูข้อความที่เป็นคำตอบของแต่ละโจทย์ที่ครูบอกไปนะลูกนะ โดยเริ่มดูจากของผู้หญิงเสื้อสีแดง เขาบอกว่า Misaki Namura is from Japan แปลว่า มิสกิ นามุระเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่น She's Japanese แปลว่า หล่อนเป็นคนญี่ปุ่น Misaki is from Tokyo แปลว่า มิสกิเนี่ยมาจากเมืองโตเกียว ซึ่งเมืองโตเกียวเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองลูก คราวนี้เราลองกลับไปดูข้อความข้อที่หนึ่ง ข้อความข้อที่หนึ่งเขาบอกไว้ว่ายังไง เขาบอกไว้ว่า มิสกิมาจากเมืองเกียวโต เมืองเกียวโตก็เป็นหนึ่งเมืองในญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่จากเรื่องของมิสกิเนี่ย มิสกิมาจากเมืองไหนลูก ถ้าข้อความที่เขาบอกว่ามิสกิมาจากเกียวโตเนี่ยถูกเด็กๆก็เขียน true ไปด้านหน้า ถ้าผิดเด็กๆก็เขียน false ไปด้านหน้านะลูกนะ คราวนี้เราลองกลับมาดูหนังสือเรียนหน้าที่แปดอีกครั้งหนึ่ง ในหน้าที่แปดเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงสองคนที่อยู่ที่หน้าจอตอนนี้ลูกเข้ามาด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องของเขาที่เขาพูดเนี่ยข้อความด้านบนผู้หญิงและด้านล่างของผู้ชายเนี่ยจะต่อเนื่องกัน โดยมาเริ่มดูที่ข้อความของผู้หญิง เขาบอกว่า Marina Risetti is from Italy แปลว่า Marina Risetti มาจากประเทศอิตาลี She's Italian แปลว่า หล่อนเป็นคนอิตาลี คราวนี้เลื่อนสายตาลงมาดูด้านล่างของผู้ชาย อย่างที่บอกข้อความนี้จะต่อเนื่องจากด้านบน ข้อความเขาบอกว่า Daniel Sandoval is from Spain แปลว่า นายเดเนียล ซานโดวอลเนี่ยลูก มาจากประเทศสเปน He's Spanish แปลว่า เขาเป็นคนสเปน She's from Rome. She's คำนี้แปลว่า หล่อนเนี่ยมาจากกรุงโรม ซึ่งคำว่าหล่อนมาจากกรุงโรมเนี่ยลูกก็แปลถึงผู้หญิงที่ใส่หมวกอยู่ตอนนี้นะลูกนะ And he's from Madrid แปลว่าและเขาเนี่ยหมายถึงผู้ชายคนนี้ลูก มาจากเมืองมาดริดลูกแสดงว่าผู้หญิงและผู้ชายที่เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขามาจากคนละที่กัน ผู้หญิงมาจากกรุงโรมอยู่ในประเทศอิตาลี และผู้ชายมาจากเมืองมาดริดที่อยู่ในสเปนลูก คราวนี้เด็กๆลองดูแบบฝึกหัดข้อที่สามลูกเขาบอกว่า Marina and Daniel are Spanish แปลว่าทั้ง Marina และ Daniel ก็คือผู้ชายและผู้หญิงทั้งสองคนนั้นนะเป็นคนสเปน ถูกหรือผิดถ้าจริงเด็กๆเขียน true ลงไป แต่ถ้าเด็กๆคิดว่าข้อความนี้ผิดเด็กๆก็เขียน false แต่เมื่อตะกี้ครูได้บอกคำตอบไปแล้วว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยมาจากสเปนเหมือนกันหรือเปล่า ลองคิดดูนะ กวาดสายตากลับไปดูในหน้าที่แปดลูกในข้อความนี้ข้อความที่อยู่ขวามือ เขาบอกว่า Jennifer Clark is from the United States แปลว่า Jennifer Clark เนี่ยมาจาก the United States แปลว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองลูก She's American แปลว่า หล่อนเป็นคนอเมริกันลูก Jennifer is from Washington ดี ซี แปลว่า Jennifer ก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาจากกรุงวอชิงตันดีซี ถ้าตอนต้นเขาบอกว่าหล่อนเนี่ยมาจากอเมริกา แล้วตอนล่างหล่อนบอกว่าหล่อนเนี่ยมาจากกรุงวอชิงตันดีซี แสดงว่าเมืองวอชิงตันดีซีเนี่ยเป็นชื่อของเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองลูก กลับไปดูแบบฝึกหัดข้อที่สี่ เขาบอกว่ากรุงวอชิงตันดีซีอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ถูกหรือผิด ถ้าถูกเด็กๆเขียน true ไปด้านหน้า ถ้าผิดเด็กๆเขียน false ไปด้านหน้า ถ้าตามไม่ทันกลับไปฟังอีกรอบนะลูกนะ ข้อความต่อไปเป็นผู้ชายที่แบกกระเป๋าอยู่หน้าขบวนรถไฟสีแดงลูก Andrea Ivanov is from Russia แปลว่านายแอนเดรีย อีวานอฟเนี่ยมาจากประเทศรัสเซีย He's Russian แปลว่าเขาเป็นคนรัสเซีย He isn't from Moscow แปลว่าเขาไม่ได้มาจากกรุงมอสโก และทำไมเราต้องพูดประโยคนี้ เพราะว่ากรุงมอสโกเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศรัสเซียนั่นเอง เขาไม่ได้มาจากเมืองหลวงของประเทศรัสเซียนะ He's from Saint Petersburg แปลว่าเขาเนี่ยมาจากเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั่นเอง มาจากเมืองอื่นที่ไม่ใช่เมืองหลวงลูกที่ชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ตัดภาพไปที่แบบฝึกหัดข้อที่ สอง ของเราลูกเขาบอกว่าแอนเดรียไม่ได้มาจากเมืองมอสโก ถูกหรือผิดเราลองไปดูคำตอบจากข้อความที่เราเพิ่งเรียนผ่านมาลูกแอนเดรียมาจากเมืองอะไรนะลูกในรัสเซีย ชื่อยาวๆ เดินทางมาถึงข้อความสุดท้ายของผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดง ข้อความนี้เขาบอกว่า Sandra Oliveira is from Brazil แปลว่า Sandra Oliveira เนี่ยมาจากประเทศบราซิล She's Brazilian แปลว่าหล่อนเป็นคนบราซิล Sandra isn't from Rio de Janeiro แปลว่า Sandra เนี่ยไม่ได้มาจากเมือง Rio de Janeiro นะ ถามว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าเมือง Rio de Janeiro เนี่ยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศบราซิลนั่นเองลูก She's from Brasilia แปลว่าหล่อนเนี่ยมาจากบราซิเลีย ลูกบราซิเลียก็เป็นชื่อเมืองหนึ่งของประเทศบราซิลลูก Brasilia is the capital of Brazil แปลว่า เมืองบราซิเลียที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะลูก เป็น the capital หรือเมืองหลวงของประเทศบราซิล ตัดภาพไปที่แบบฝึกหัดข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายของเรา เขาบอกว่าเมืองริโอเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศบราซิล เพิ่งพูดจบไปเมื่อตะกี้เลยลูกว่าเมืองไหนที่เป็น capital หรือเมืองหลวงของบราซิล ใช่เมืองริโอที่ย่อมาจากริโอดิจาเนโรหรือเปล่า อ่า เด็กๆ คราวนี้เสร็จแล้วให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูปหน้าที่หนึ่งและส่วนที่นักเรียนจดแปลข้อความทั้งหมดนะคะแล้วพิมพ์เลขที่หลังจากนั้นโพสต์เพิ่มภาพลงในกลุ่มนะลูกนะ